สวัสดีครับนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งสำหรับวันนี้นะครับรายวิชาหน้าที่พลเมือง เราจะเรียนกันในเรื่องของ วัฒนธรรมไทยครับ เป็นเรื่องของวัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมสากลนะครับซึ่ง วัฒนธรรมนั้นนะครับมันคือสิ่งที่มนุษย์ใช้เพื่ออะไรครับใช้เพื่อตอบสนองความต้องการด้านต่างๆในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตในประจำวันนะครับรวมถึงนะครับยังเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาตินะครับวัฒนธรรมไทยก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตและลักษณะอันดีงามของชนชาติไทยในฐานะนักเรียนนักเรียนก็ควรอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้มันคงอยู่ต่อไป และอีกทางหนึ่งก็สามารถที่จะสามารถเลือกเอา เขาเรียกว่าเลือกรับวัฒนธรรม สากลหรือวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาตามการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแล้วนำสิ่งเหล่านั้นมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตควบคู่กันไป ให้มันเหมาะสมกับสังคมไทยนะครับ วัฒนธรรมทุกวัฒนธรรมล้วน ล้วนแต่มีคุณค่า ล้วนแต่มีเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ยอมรับเพียงแต่ว่าเราจะสามารถ นำวัฒนธรรมนั้นมาปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตให้เข้ากับสังคมของเราได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับวัฒนธรรมคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นคุณค่าความเป็นชนชาตินั้นๆ ที่สุดแล้วนะครับ อ่ะ ซึ่งวันนี้ครูก็จะพูดถึงในเรื่องของวัฒนธรรมไทยนะครับครูจะบอกถึงความหมายและก็ความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับ วัฒนธรรมไทยนะครับตามความหมายของพจนานุกรมราชฉบับราชบัณฑิตยสถานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับเขาบอกว่าวัฒนธรรมไทยนั้น เป็นสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะเช่นวัฒนธรรมไทยในการแต่งกาย วิถีชีวิตของหมู่คณะเช่นวัฒนธรรมพื้น ฐานวัฒนธรรมชาวเขาเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีอีกความหมายหนึ่งคือ อ่าเป็นความหมายตามพรบวัฒนธรรมแห่งชาติปีห้าสามนะครับได้บอกไว้ว่า วัฒนธรรมนั้นคือวิถีการดำเนินชีวิตความเชื่อค่านิยมจารีตประเพณี พิธีกรรมและภูมิปัญญาซึ่งกลุ่มชนและสังคมได้ร่วมสร้างสรรค์สั่งสมปลูกฝังสืบทอดความรู้และเกิดความเจริญงอกงามทั้งทางด้านจิตใจและวัตถุนะครับ แล้วก็จะมีท่านตรีนาคประทีปนะครับให้ได้ความหมายของคำว่านิยาม คำว่าวัฒนธรรมไว้ว่าวัฒนธรรมคือวิถีหรือการดำเนิน แห่งชีวิตของชุมชนหมู่หนึ่งซึ่งอยู่ร่วมกันในที่หนึ่งหรือประเทศหนึ่งโดยเฉพาะนี่คือความหมายตาม ที่พระยา อุมารราชธนนะครับได้ให้ความหมายไว้ของคำว่าวัฒนธรรมกันไว้นะครับ อ่ะ นะครับ ซึ่ง แต่ละสังคมนะครับ ต่างก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป ตามความแตกต่างกันทางด้านภูมิศาสตร์ ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมรวมถึงนะครับ เอกลักษณ์ที่ต่างกันทาง ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ของแต่ละที่นะครับ วัฒนธรรมไทยนะครับ เกิดจากอะไร วัฒนธรรมไทยนั้นเกิดจากวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทย ซึ่งเกี่ยวข้องกับคนไทยนะครับ ในอดีตนะครับ ซึ่งคนไทยในอดีตมีการเรียนรู้ มีการปรับตัว ปรับใช้ให้เข้ากับความเป็นไทย ในสังคมตนเองนะครับ รวมถึงมีการถ่ายทอดจากรุ่นก่อนมาสู่คนรุ่นใหม่หรือรุ่นปัจจุบันนะครับ เช่น วัฒนธรรมที่เรียกว่ามารยาทไทย อาหารไทย ประเพณีไทย ภาษาไทย สิ่งเหล่านี้นะครับ ที่ครูพูดมาเนี่ยครับ ทั้งสี่อย่างนี้ มารยาทไทย อาหารไทย ประเพณีไทย ภาษาไทย เราเรียกมันว่าวัฒนธรรมไทย ซึ่งคำว่าวัฒนธรรมไทยนี้จะครอบคลุมทั้งสี่อย่างนี้นะครับ สิ่งที่อยู่ในวัฒนธรรมไทย มัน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 มีเยอะแยะมากมายนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ไอ นะครับ มารยาทไทย อาหารไทย ประเพณีไทย เป็นสับเซตของวัฒนธรรมไทย นะครับ ทีนี้เมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าความหมายของวัฒนธรรมไทยมันแปลว่าอะไรบ้างแล้ว ต่อไปเรามารู้ในเรื่องของความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับ ความสำคัญของวัฒนวัฒนธรรมไทยนั้นมันก็มีหลายข้อหลายอย่างด้วยกันนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญหนึ่ง เป็นสิ่งที่พัฒนาจากสังคมไทยในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นสิ่งที่ฟ้องสิ่งที่เล่านับตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ เขาได้มีการสั่งสมความเจริญของชาติ และผสมผสานกับชนชาติอื่นๆ จนทำให้สังคมไทยนั้นนะครับ และเศรษฐกิจของสังคมไทยนั้นเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนะครับ สองนะครับ ความสำคัญก็คือมันเป็นมรดกครับ วัฒนธรรมนั้นเป็นมรดกของชาติ นับตั้งแต่อาณาจักรไทย ได้รวมกันเป็นปึกแผ่น ก็ได้สร้างสรรค์ความเจริญทางด้านต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไทย เช่น ภาษาไทย ศิลปกรรมไทยนะครับ สาม ความสำคัญข้อที่สามนะครับ สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสังคมไทยครับ วัฒนธรรมนี้นะครับทำให้เกิดความภูมิใจของคนในชาติไทย ทำให้เกิดการเรียนรู้ จนทำให้เกิดความดีงาม จนกลายเป็นวิถีไทย เช่น มิตรภาพจากรอยยิ้มนะครับ คนไทยคือคนที่ยิ้มง่ายนะครับ สยามเมืองยิ้ม หรือรวมถึงการช่วยเหลือเกื้อกูล คนไทย มีน้ำใจนะครับ รวมถึงการให้อภัยกันนะครับ นี่ก็คือ ความสำคัญในข้อที่สามนะครับ อ่ะทีนี้ผ่านไปแล้วในเรื่องของความหมายและความสำคัญใช่ไหมครับนักเรียน อ่ะต่อไปก็คือการรับวัฒนธรรมนะครับ จากชาติอื่น คือวันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมก่อนนะครับการรับวัฒนธรรมจากชาติอื่นเช่นวัฒนธรรมของอินเดีย ทั้งด้านความเชื่อทางศาสนาศาสนาพุทธนั่นนะครับนั่นเองนะครับก็คืออินเดียเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนาเราจึงรับวัฒนธรรมทางด้านศาสนาของเขามาเยอะนะครับรูปแบบการปกครอง ภาษาและวัฒนธรรมนะครับแล้วก็จะมีวัฒนธรรมจีนเช่น จิตงานจิตรกรรมงานวาดอาหารนะครับ อาหารที่ซึ่งคนจีนนะครับคนจีนเขาจะไปอยู่ทั่วทุกมุมโลกรวมถึง ย่านเยาวราชในกรุงเทพของเราก็มีคนจีนคนไทยซื้อ เชื้อสายจีนกันเยอะนะครับมันก็ต้องมีวัฒนธรรมจีนเข้ามาในเรื่องของอาหารรวมถึงการค้าขายเราได้มีการติดต่อ สื่อสารหรือติดต่อการค้าขายกันกับ ชาวจีน ในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็จะมีวัฒนธรรมตะวันตกอันนี้เป็นของต่างชาติทาง ฝั่งตะวันตกนะครับเช่นระบอบการปกครองประชาธิปไตยนะครับเรารับมาจาก ฝั่ง ชาติตะวันตกนะครับก็เราก็เรียกว่าวัฒนธรรมเช่นกันวัฒนธรรมการปกครองนะครับรวมถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงจะเป็นเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็รับมาจาก วัฒนธรรมตะวันตกนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศนั้นพัฒนาไปได้และคิดว่าครูคิดว่ามันเหมาะสมกับ กับประเทศของเรานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ วัฒนธรรมอินเดีย วัฒนธรรมจีนและวัฒนธรรมตะวันตกนะครับทั้งหมดนี้เราก็ได้นำมาผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยได้อย่างลงตัวจนกลายเป็น วิถีชีวิตเยี่ยมครับ อ่ะทีนี้ผ่านไปแล้วในเรื่องของความหมายความสัมพันธ์และเมื่อกี้คืออะไรนะครับการรับวัฒนธรรมจากชาติอื่นทีนี้ เอกลักษณ์ของความเป็นไทย แน่นอนภาษา เราพูดไม่เหมือนใครบนโลกใบนี้ภาษาไทยเป็นหนึ่งเดียว ที่เป็นเอกลักษณ์ของ คนไทยของชนชาติไทย ภาษาไทยเป็นเครื่องมือในการสื่อสารทางความคิด เป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูด แล้วต่อมาก็ได้มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาภาษา อันนี้นะครับ ภาษา เกิดก่อน อักษร นะครับ คือเราต้องพูดออกมาก่อนนะครับ มันจึงจะมีตัวหนังสือตามมาทีหลัง ภาษาไทยก็เช่นเดียวกัน ภาษาไทยนั้นเกิดขึ้นมาก่อน และต่อมาจึงได้มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะสามารถบันทึกให้เกิดเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เกิดเป็นร่องรอย เกิดเป็นสิ่งที่มันเป็นหลักฐานได้นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นแค่ภาษาเป็นแค่คำพูด มันไม่มีอะไรที่จะสามารถบันทึกได้ ในสมัยก่อน ฉะนั้น จึงจำเป็นต้องประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมานะครับ ซึ่งนักเรียนก็รู้แล้วแหละว่าครับว่าใครเป็นผู้ที่ประดิษฐ์ตัวอักษรก็คือพ่อขุนรามคำแหงนะครับท่านได้ทรงเป็นสั้นท่านทรงเป็นบุคคลที่ คิดค้นนะครับ ตัวอักษรไทยขึ้นมาเมื่อปีพศอะไรครับ เมื่อปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นะครับ และได้เกิดหนังสือเรียนเล่มแรกของไทยเราเรียกว่าหนังสือ จินดามณีนะครับ จินดามณีนี้เกิดขึ้นในสมัยอยุธยานะครับ ภาษาไทยได้มีการพัฒนาจนมีรูปแบบการ การวางตัวอักษร การวางตำแหน่งของสระนะครับ รวมถึงการใช้วรรณยุกต์เรื่อยมาจนเป็นระบบแบบแผนในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามนั่นเองนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของความเป็นไทยในเรื่องของภาษานะครับ ทีนี้ คำในภาษาไทยนะครับ มันก็จะมีความสัมพันธ์กับค่านิยมทางความเชื่อ และวิถีชีวิตของคนไทย รวมถึงมีการนำภาษาอื่นๆมาใช้ เช่น ภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่มันเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ และมีการใช้คำยืม คำยืมคือคำทับศัพท์ จากภาษาอื่น ภาษาต่างประเทศก็ดี ภาษาอังกฤษก็ดี ภาษาจีนก็ดี หรือภาษาต่างๆก็ดีนะครับ ทีนี้ การตั้งถิ่นฐานของคนไทยในสมัย ก่อน ในแต่ละท้องถิ่นนะครับ มันทำให้เกิด และกลายเป็นภาษาถิ่นในภาคต่างๆ เช่น ภาษาถิ่นในทางภาคใต้ ภาษาเหนือ ภาษาอีสาน ภาษากลางเหล่านี้นะครับ โอเค เราผ่านไปแล้วในเรื่องของ ความหมายความสำคัญ การรับวัฒนธรรม ความเป็นเอกลักษณ์นะครับ และเรื่องของ ภาษา ทีนี้สถาปัตยกรรมไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ศิลปกรรมไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างในเรื่องของวัฒนธรรมไทย ซึ่งศิลปกรรมไทยมันก็มีสาม สามรูปแบบตามที่ครูเคยพูดไปก่อนเมื่อสักครู่นี้นะครับ แบบแรกสถาปัตยกรรมไทย สถาปัตยกรรมไทยก็คือสิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนนั่นแหละครับ ครับ อ่ะเช่นเจดีย์ทรงทรงทรงพุ่มข้าวบินในสมัยสุโขทัยนะครับ ทรงนี้ทรงพุ่มข้าวบิน นะครับ อ่าเป็นเจดีย์ทรงทรงแบบดอกบัวตูมนะครับ ลักษณะแบบนี้ ที่ที่วัดมหาธาตุสุโขทัยนะครับ หรือจะเป็นเจดีย์เจดีย์ทรงบาทคว่ำนะครับ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะครับ แล้วก็พระปรางได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะเขมรนะครับ เป็นต้นอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะ ยุโรปแบบตะวันตกแบบผสมผสานแบบไทยนะครับ ซึ่งสถาปัตยกรรมไทยนะครับเป็นวัฒนธรรมนะครับที่แสดงออกทางด้านวัตถุเกิดจากความเชื่อความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นผลงานทางศิลปวัฒนธรรมที่มีความงดงามประณีตรูปแบบของสถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียลังกาเขมรและได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นพุทธศิลป์ไทยเช่นเจดีย์ทรงต่างๆนะครับเป็นต้น แล้วก็จะมีวัดด้วยนะครับวัดในสมัยรัชกาลที่สามได้สร้างรูปแบบของสถาปัตยกรรมไทยผสมกับศิลปะจีนที่มีความงดงามตามพระราชนิยมในรัชกาลที่สามนะครับเช่นวัดราชโอรสวรารามนะครับ แล้วก็วัดเทพธิดารามนะครับสวยงามมากครับ สถาปัตยกรรมในรัชกาลที่ห้าได้รับ เอาศิลปะยุโรปเข้ามาในการก่อสร้างนะครับเพราะว่ารัชกาลที่ห้ามีการติดต่อสื่อสารหรือท่านเดินทางไป ไปต่างประเทศบ่อยครั้งนะครับเช่นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทไทยได้เลือกรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาปรับใช้ตามคติความเชื่อของตนเองให้มันเหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนไทยสำหรับในท้องถิ่นต่างๆส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากความเชื่อนะครับความศรัทธาในศาสนาถือเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมของไทยนะครับ ทีนี้ พูดถึงท้องถิ่นวัฒนธรรมของท้องถิ่นส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากเรื่องของศาสนาและการประกอบอาชีพตามสภาพแวดล้อมตามภูมิศาสตร์นะครับการทำเกษตรกรรมในสมัยก่อนก็ดีนะครับเช่นประเพณีการแห่นางแมวแห่เพื่ออะไรแห่เพื่อขอฝนเพื่อเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวนาได้ทำเกษตรให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับหรือการทำพิธีบุญข้าวจี่บุญข้าวจี่นี้ก็คือทำหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ อันนี้ทางอีสานนะครับ สมมุติว่าเราเก็บเกี่ยวข้าวได้ผลผลิตดีแล้วนะครับแล้วก็ต้องเอาข้าวไปถวายพระโดยการจี่ข้าวไปถวายพระเพื่อ เพื่อเพื่อทำบุญนะครับ รวมถึงประเพณีการเวียนเทียนกลางน้ำจังหวัดพะเยานะครับเทศกาลเที่ยวชมดอกกระเจียวจังหวัดชัยภูมิการตักบาตรต่างๆหรือการ ลอยกระทงนะครับ เทศกาลลอยโคมยี่เป็งเกี่ยวข้องกับ มันเกิดขึ้นในท้องถิ่นมันเป็นวัฒนธรรมนะครับประเพณีลอยกระทงสายนะครับเทศกาลคริสต์มาสนะครับอันนี้เป็น เทศกาลดาวคริสต์มาสเห็นไหมมันมีวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หรืองานยอยศ ยิ่งฟ้าที่อยุธยามรดกมรดกโลกนะครับ แล้วก็ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัด แห่เทียนพรรษาจังหวัดสกลนครนะครับ เออเออมหกรรมดอกไม้ประดับเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ การวัฒนธรรมประเพณีที่มันเกี่ยวข้องกับ ศาสนานะครับ อ่ะ ซึ่งซึ่งชาวไทยชนไทยส่วนใหญ่นะครับ ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับจำเป็นต้องอาศัยวัฒนธรรมนะครับ จนมีประเพณีและก็สิ่งต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับภูมิภาคอากาศเช่นพิธีการขอฝนการแห่นางแมวข้างต้นที่ครูอธิบายมาหรือประเพณีต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั่นเองครับ นี่แหละครับนี่คือสำหรับสัปดาห์นี้นะครับครูก็พูดถึงในเรื่องของความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ความหมายความสำคัญ การเลือกเอารับวัฒนธรรมนะครับ มันเกี่ยวข้องกับอะไรยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่ เราเรียนรู้กันใน ชั่วโมงนี้นะครับ
ครับนักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้ไม่มีภาระงานนะครับ ให้นักเรียนทุกคนเช็คชื่อใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ